นี่คนสมัยใหม่ในเมืองไทยเนี่ยก็มองนิพพานในความหมายที่เพี้ยนไป จิตมันก็ไม่รับสิ นั่นต้องแก้กันขนาดหนักไม่รู้มาเสียเมื่อไหร่นะศัพท์ในพุทธศาสนานี่เพี้ยนหมด เนี่ยแม้กระทั่งศัพท์สูงสุดก็เลยเพี้ยน พอได้ยินนิพพานนี่กลัวเลย เนี่ยดับ <laughs> ดับกิเลสดับความทุกข์ดับความร้อนใจดับเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆแล้วไม่ดีแล้วเนี่ย ดับความร้อนรุ่มกลุ่มใจดับทุกข์ได้ใช่ไหมหมดปัญหาไปเลย เป็นพ่อแม่เห็นลูกดีก็หมดเรื่องไป ลูกโตขึ้นมา เห็นพ่อแม่มีปัญหา ตัวก็ทุกข์เรื่องพ่อแม่พอพ่อแม่ หมดปัญหาเปลี่ยนเป็นดีอะไรต่ออะไรไปเนี่ยลูกก็นิพพานเหมือนกันใช่ไหม สบายหมดเลย นิพพาน เป็นแสนสิ่งที่น่าปรารถนาที่สุด นั่นก็ เลยว่าทำตัวให้นิพพานก็เป็นผู้อิ่ม เพราะฉะนั้นนิพพานนี่ศัพท์ที่คล้ายๆชั้นท้ายพรรณนาหนึ่งก็คืออิ่มเป็นผู้อิ่ม แล้วก็ศัพท์ทั้งหลายที่ดีๆนะเอามาเป็นคำบรรยายนิพพานหมดเป็นบรมสุขสุขสูงสุด เป็นสันตินะเป็นความสงบเป็นความเกษมเป็น security ความปลอดภัยมั่นคงนะ เป็นอิสระอิสริยะเป็นอิสรภาพเป็นความหลุดพ้นเป็นอิสระ ไม่ต้องพึ่งพาขึ้นต่อสิ่งใด ไม่รู้แหละอะไรที่ดีเนี่ย ก็เอามาบรรยายนิพพานหมด เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่ฟังเนี่ย ยังไม่ถึงสภาวะนี้ ก็เอาสภาวะที่เขาพอจะรู้จักเนี่ยเอามาให้เขาฟังแล้วเขาจะได้พอนึกได้ เนี่ยอย่างที่ว่าเรื่องภาษาก็อย่างเงี้ยเพราะนั้นนิพพานนี้เป็นตัวอย่างสภาวะที่ว่า คนทั่วไปเนี่ยยังไม่ถึง ไม่ประจักษ์กับตนเองยังไม่สัจฉิกิริยายังไม่ทำให้ประจักษ์แจ้ง ก็เลยต้องอาศัยภาษาเป็นสื่อ นำเอาบัญญัติที่สมมติกันเนี่ย มาสื่อสารเพื่อช่วย ให้ก้าวไปสู่ความเข้าใจ เหมือนอย่างที่ภาษาเซนเขาเทียบท่านคงเคยได้ยิน เหมือนกับมือนิ้วชี้ไปที่พระจันทร์เนี่ย ก็คือภาษาอะไรต่างๆเนี่ย ก็มาช่วยคนนี้ยังไม่มองพระจันทร์สักที <laughs> คนนั้นก็ให้รู้จักให้ดูพระจันทร์ซะบ้างก็เอานิ้วชี้ไปที่พระจันทร์ เราก็มองตามนิ้วนิ้วนั้นก็เป็นสื่อให้เราดูพระจันทร์ แต่บางคนดูไม่เป็นไปดูอยู่ที่นิ้วซะนี่ เลยไม่เห็นพระจันทร์จริงไหม นั่นก็เหมือนกับคนที่ติดในภาษา ก็แทนที่จะไป พยายามเข้าใจตัวสภาวะที่ภาษาหรือบัญญัตินั้นสื่อ ก็กลับมาติดที่ตัวภาษาติดที่บัญญัติซะ เหมือนกับว่าไปติดที่นิ้วชี้ที่ชี้ไปที่พระจันทร์ เลย ไม่ได้เห็นพระจันทร์ ติดนิ้วที่ชี้พระจันทร์เห็นแต่นิ้วที่ชี้พระจันทร์แต่หาเห็นพระจันทร์ไม่ เหมือนกับคนที่ติดในภาษาติดในบัญญัติก็ไม่เข้าถึงสภาวะ เอาละครับก็แปลว่าพอจะเข้าใจเรื่องนิพพานว่าดีแน่ๆเอาละครับท่านก็ไปคิดตัวอย่างเอาว่าอะไรที่ดีๆอย่างเงี้ย
ครับครับ
แบบที่ว่าเนี่ย ดีเหลือเกินแล้วหนูต้องถามเด็กว่าเธอมีเรื่องกลุ้มใจไม่สบายใจอะไรบ้างไหม มีไหมครับเด็กๆเนี่ย
อืม
มีแน่ถ้ามีนะครับโอ้หนูอยากจะพ้นไปไหมจากปัญหาเนี่ย
อืม
อยากจะพ้นนั่นแหละนิพพาน
อืม
ถูกไหม
อืม
ถ้าหนูได้อันนั้นเมื่อไหร่นั่นท่านเรียกว่านิพพานแม้จะเป็นนิพพานในขั้นต้น ก็สบายแสนดีแล้ว บอกถ้านิพพานที่เต็มที่น่ะหนูจะไม่มีปัญหาอีกเลย แต่ว่านี้หมายความว่าหนูพัฒนาความสามารถที่จะแก้ปัญหาด้วย ต่อไปหนูเจอปัญหาอะไรเนี่ยหนูแก้ปัญหาได้หมด นั่นก็คือบรรลุนิพพาน ไม่ต้องมาทุกข์ไม่ต้องมาโศกมาเศร้าบีบคั้นจิตใจอีกเลย แล้วจะไม่ดียังไงอ่ะ
อืม
แล้วนิพพานมีจริงไหมอ้าวก็หนูสบายใจไหมล่ะ พ้นปัญหามีบ้างไหม มี แสนวิเศษพอจะได้ไหมครับ
ดี
ได้เอาแล้วครับ
ครับ รู้สึกเวลาจะหมดนะครับ
เอาเวลาหมดนะก็โมทนาเพราะผมก็แย่แล้วขออภัยบอกตรงๆศีรษะแย่เลยตอนนี้
ครับ